ชะตาที่มิอาจเลี่ยง ส่วนข้า คือ ไอออนแมน
หลังจากจบ The Avengers Endgame โทนี่ สตาร์คได้เสียสละดีดนิ้วครั้งยิ่งใหญ่เพื่อช่วยจักรวาลแล้วก็เป็นวีรบุรุษผู้ช่วยจักรวาลแล้วก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนแล้วทำไม Marvel ถึงทำกับโทนี่อย่างนี้เอาโทนี่กลับมาเพื่อฆ่าแล้วฆ่าอีกฆ่าแล้วฆ่าอีกได้ดูบ้างไหมถ้าไม่ได้ดูเราจะเอามาให้คุณได้ดูก่อนจะไปดูขอคนละหนึ่งหัวใจ
จะลุยของคุณเอง แล้วมันเป็นยังไงบ้างล่ะ
เคยแย่ยิ่งกว่านี้
คุณกลายเป็นตัวปัญหา ตัวปัญหาที่ผมจะต้องตามแก้ คุณคิดผิดแล้วล่ะ คุณไม่ได้เป็นศูนย์กลางจักรวาลของผม
เข้าใจแล้ว
จิ้มเลย
จะทำอะไรเนี่ย
ที่เราทำเมื่อกี้นี้คือช่วยคุณ ฉีดลิเธียมไดออกไซด์ช่วยลดอาการป่วย
ไม่ใช่ยารักษาก็แค่ มันแค่ช่วยบรรเทาอาการ
สตาร์คคุณโอเคไหม สตาร์ค
โทนี่ โทนี่ เขาตายแล้ว
เจ้ากำลังจะตายด้วยน้ำมือแห่งลูกๆของข้า
โทนี่เหรอ <laughs> ทีนี้พวกแกซวยแล้ว โอ้โห
ฉัน
สำหรับทุกคนที่ฉันเคยฆ่า และเชื่อไหมโทนี่ ฉันเคยหวังว่านายจะไม่ต้องเป็นหนึ่งในนั้น
ฉันก็เหมือนกัน ฉันนึกว่าเราสองคนจะสู้ด้วยกัน
พวกเราไม่ได้สู้ศึกเดียวกันโทนี่
เด็กกำพร้าบ้าเครื่องจักรสองคน พยายามจะพิสูจน์ตัวเองกับพ่อ ฉันว่าเราเหมือนกันนะ
ความต่างระหว่างนายกับฉัน คุณนายมองไม่เห็นความต่างระหว่างนายกับฉัน